เขาบอกว่ามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยให้มาเที่ยวช่วงหน้าฝน ต้นไม้เนี่ยจะเขียวขจีเลยครับ สวัสดีครับทุกคนทริปนี้เนี่ยผมมาจะพาทุกคนไปเที่ยวกันตั้งแต่มวกเหล็กจนไปถึงโคราชเลยนะครับทุกคน วันที่ผมมาเที่ยวเนี่ยเป็นวันอาสาฬหบูชาพอดี เราก็เลยหาวัดเพื่อทำบุญซะหน่อยนะครับ ต่อจากวันอาสาฬหบูชาก็คือวันเข้าพรรษานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะกิจกรรมที่เราต้องทำเลยก็คือ นี่ไงครับหล่อเทียนเข้าพรรษาทุกคนที่วัดพระพุทธฉายที่เราแวะนะครับ มีการหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยไม่พลาดที่จะร่วมกิจกรรมซะหน่อยนะครับ ไปหล่อเทียนเข้าพรรษาพร้อมๆกันเลยทุกคน ในพื้นที่ด้านหน้าของวัดพระพุทธฉายนะครับ ในวันนี้ด้านหน้าจะเป็นที่หล่อเทียนเข้าพรรษานะครับ ส่วนพวกดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้จากด้านหน้านี่เลย
ดอกไม้ ไปไหว้
หรือว่าเราจะนำมาเองก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นนะนักท่องเที่ยวบางท่านนะเอาดอกไม้มาเองนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อที่นี่ก็ชุดละ20 บาท เราใส่ในตู้ทำบุญไปได้เลย แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองคำเปลวนะครับ เข้าไปไหว้พระแล้วก็ปิดทองกันได้เลยครับทุกคน ที่ไหว้พระของเราก็มี2ฝั่งนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับแต่ผมเลือกไปทางซ้ายดีกว่าเห็นคนเยอะดีครับ
ทางนี้ ก็ได้ทางนี้ก็ได้ มีสองฝั่ง
หลังจากที่เราปิดทองกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดทุกวัดก็มักจะมีกิจกรรมเช่นนี้นะครับ ตะแดน เติมน้ำมันที่ตะเกียงนะครับ เพื่อให้ชีวิตโชติช่วงรุ่งโรจน์ชัชวาลเลยครับทุกคน เติมเลยครับ 20 บาท หลังจากที่เราไหว้พระขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปสักการะพระพุทธฉายกันนะครับ โดยที่เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงแรก ขึ้นตรงนี้ 79 ขั้นนะครับ ไปถึงพระพุทธฉาย วัดพระพุทธฉายเนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกประวัติโดยสังเขปก่อนนะครับ วัดพระพุทธฉายเป็นวัดที่เก่าแก่มากเลย อายุมากกว่า 400 ปีเลยนะครับ
อ้อยหันมายิ้ม
เขาบอกกันว่าพระพุทธฉายที่เรากำลังจะขึ้นไปสักการะเนี่ยถูกค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าพระพุทธฉายที่เขาบอกว่าเป็นเงาพระพุทธเจ้าอยู่ที่ชะง่อนผานะครับ ก็คืออยู่ที่ตรงหน้าผาเลยหน้าผาหินจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยทุกคน เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ 79 ขั้นเองทุกคน จิบจิบมากเลย เดินขึ้นมาปุ๊บ เราก็มองทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็ผ่านประตูนี้เข้ามา เพื่อนๆลองสังเกตที่ด้านขวามือนะครับ จะมีโต๊ะหมู่บูชา และก็ผนังหินซึ่งปิดทองไว้นะครับ เห็นสีแดงๆไหมครับ นั่นแหละครับคือองค์พระพุทธฉาย หรือเงาพระพุทธเจ้าที่เราขึ้นมาสักการะกันครับ หลังจากที่เราสักการะพระพุทธฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกๆวัดจะต้องมีนั่นก็คือระฆังนั่นเองครับ ไม่มีไม้ก็ใช้มือนี่แหละครับ เคาะ เคาะให้ดัง ชื่อเสียงของเราจะได้ก้องกังวานนะครับ ชื่อเสียงทางด้านดีนะเอาเคาะกันเข้าไปเลยทุกคนหมดแล้วเหรอ วัดพระพุทธฉายมีที่เที่ยวแค่นี้เอง ไม่ใช่เลยครับ เราขึ้นบันได 79 ขั้นเพื่อไปสักการะพระพุทธฉาย แต่ว่าถ้าเราจะเดินขึ้นไปเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทเบื้องขวานะครับ จะต้องขึ้นไปอีก 470 ขั้น แต่ว่าเราสามารถเอารถขึ้นไปได้ครับ ผมก็เลยกลับมาเอารถก่อนครับ เพื่อจะขับขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะว่าถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยเข่าอาจจะไม่ค่อยดีได้ แต่ก่อนขึ้น เราก็แวะมาซื้อดอกไม้กับคุณยายท่านนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไปสักการะรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทเบื้องขวาด้านบนครับ ทุกคนทางข้างหน้าเนี่ยเป็นทางขึ้นไปที่พระพุทธฉายนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการไปที่รอยพระพุทธบาทเราสามารถเดินขึ้นไปต่อจากบันไดด้านหน้าได้นะ อีกประมาณ 400 กว่าขั้น แต่ว่าเราเป็นวัยรุ่นไง เราเลยจะไปทางไหนดี
ใช้รถขึ้น
ใช้รถขึ้นนะทุกคน เพราะว่าวัยรุ่นตอนนี้เข่าไม่ค่อยดี การใช้รถก็ไม่ได้ยากนะ ขึ้นซ้ายลงขวานะ เห็นที่ คนขายดอกไม้เขาบอกนี่เราเลี้ยวไปทางซ้ายนะ
นี่เลยดูไปพร้อมๆกันเลย
นี่มีแผนผังให้ด้วย ใครไม่ชัวร์ก็มาดูแผนผัง
ขับรถขึ้น รอยพระพุทธบาทนี่เขาจะมี นี่ไป รอยพระพุทธบาทตรงไป
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าไปทางไหน ฝั่งขวามือนี่เป็นที่จอดรถนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไปทางด้านซ้าย
มันน่าจะไป
ไปพร้อมกันเลย เส้นทางนี้เขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แต่ดูเขาแบ่งเลนสิทุกคน รถยังเข้าไม่พอเลนเลยเนี่ย ขึ้นเขาแล้ว ถ้าเราจะไปสระบุรีกรุงเทพเลี้ยวซ้ายนะ แต่อันนี้เราตรงไปรอยพระพุทธบาท เขาบอกมีลิงเยอะด้วยทุกคน เดี๋ยวพามาดูลิงกัน
ล็อกก่อนล็อกประตูก่อนเดี๋ยวลิงเปิด
เฮ้ยล็อกประตูก่อนด้วย
นี่เจอแล้วหนึ่ง
นี่ลิงจักจักกันรักจริงๆ
เดี๋ยวมันเกาะรถไปเร็ว นั่งมองอยู่ดิ
นู่นฝั่งขวามือมีเพียบเลย
โอ้เต็มเลย ลิงเต็มเลย มันจะขึ้นรถเราไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นล็อกเราไม่มีรถกระบะเฮ้ยมันจ้องเฮ้ยมันจ้อง
ใช่
มันจ้องมันจ้องลูกลิงลูกลิง ลิงตัวเล็กนี่ลูกลิงทุกคน นั่งอยู่กลางถนนเลยไม่กลัวด้วย เดี๋ยวใส่เกียร์บีก่อนนะ ก็ไม่ได้ชันเท่าไหร่มากนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบคล้ายๆรถเก๋งแล้วเราเป็น SUV ขนาดเล็กก็ยังขึ้นได้ธรรมดาธรรมดา ไม่ลำบากมาก นั่นมีลิงอีกแล้ว แนะนำเลยนะอย่าเดินขึ้นนะ ถ้าเป็นทางนี้นะ ในทางศึกษาธรรมชาติฝั่งนู้นนะที่ให้เดิน400ขั้นอันนี้ไม่แน่ใจจะเจอลิงหรือเปล่านะ
ดูดินอนหลับส้บายเลย
โอ ลิงเพียบเลยทุกคน แสดงว่าตอนกลางคืนน่ะเขาก็น่าจะมีคนเดินขึ้นด้วยนะ เนี่ยก็มีโคมไฟตลอดทางเลยนะ
เราไปทางไหนเลยเนี่ย
ก็ต้องตรงไป
มีแยกด้วยนะ เราไม่เคยรู้ว่าแยกไปไหนไม่มีป้ายบอกด้วยอ่ะ
อ้าวถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วเนี่ย
นี่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วล่ะ
แล้วก็เดินต่อไปอีกเหรอ
อ๋อนู่นเดินต่อไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งขวามือ
ทางนี้ทางเดินต่อไปอีก
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไป รอยพระพุทธบาทกัน จอดรถตรงนี้แหละ
อ๋อเมื่อกี้น่าจะเลี้ยวไปทางลงเขาเรียกทำไม
อ๋อ
ถือดอกไม้ขึ้นไป หากิ่งไม้ข้างๆอยู่เรื่อยครับ เดี๋ยวลิงมันจะแย่งว่าไป
ดี เราถือ
หล่อจริงป่ะ
ถือไม้ไปถือไม้ไป
มันกลัวไม้เหรอ
ถือไม้ไปมัน
ลุงเขาบอกว่าลิงกลัวไม้ อ่ะนี่ได้ไม้ได้ไม้แล้ว
แย่งของกินเนี่ยครับกระเป๋าโทรศัพท์ไม่เอาเอาแต่ของกิน
อันนี้คือเป็นของกินนะเนี่ยมันกินได้
แล้วดูถือแล้วดูถือ
อ้าวแล้วเธอจะปกป้องเขายังไงเนี่ยฮะ อ้าว
มาก็ฟาดเลยเอาแค่สลบไม่ต้องตาย
ไปเดิน
นี่ไงมาแอบอย่างเงี้ย
เอาเดิน
ไปได้เลยไปได้เลย
อ่ะแล้วทางที่เลี้ยวทางนี้ไปทางไหนอ่ะ
มันก็จะมาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิม
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแต่เราลงทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ขวาตลอดออกหน้าวัดเลย
ดีใจเลย
เธออย่าล็อกแรกได้ไหม ล็อกแรกแล้วลิงจะมาหาเธอนะ ลิงมันจะสนใจคนล็อกแรกนะ
ต้องมองดิ
ตกใจไหม นี่เจอลิงแล้วเจอลิง ลิงมันกลัวเนี่ยกลัวไม้ ไอ้ฟาดลิงเนี่ยมาฟาดหัวเขานะ มีลิงอีกไหม
อืม
กลัวไหม
กลัวดิ อุ้ยเห็นเลย
เดี๋ยวดูวิวกันทุกคน
เฮ้ยถ่ายรูปสวย
สวยงามมากเลย เดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
โอ้
นี่ยังไม่ถึง400ขั้นนะเนี่ยถ้า400ขั้นนี่ เราคงเดินไม่ไหว
ไม้ยาย คนถ่ายคุณบอกว่าเอามาคืนยายด้วยนะ ยืมไม้ยายไปก่อน ไม่รู้ยายไปไหน เราขู่ไงให้มีเสียงขู่ไว้ไงนะ ไม่มีค่ะ อ้าวเหรอไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยครับ
คนมีเป็นคนแก่
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ย โอ้ย
นู่นลิงอยู่บนนู้นพระพุทธบาทอยู่บนนู้น
ไหนไหน อ๋อไปต่อ ระวังลิงให้ด้วยนะ
ถึง400ขั้นยัง
ยังไม่ถึง
มีเดินตรงนี้ด้วย
Good <laughs> yes
เพราะว่ามีคนแก่ คุณจักรถาม
ทุกคน ถึงแล้ว โอ้ ฝั่งนู้นเป็นที่ถ่ายรูปนะ วิวสวย เดินไปตาม ภูเขาหิน
360 องศา
ไป
ถึงที่310 องศา
เรามาดูวิวเมือง สระบุรีใช่ไหมที่นี่ แล้วเรานี่ ทุกคนเราไปไหว้ องค์พระพุทธบาทกันก่อน อย่าทำไม้ยายหายนะ เดี๋ยวเราไหว้รอยพระพุทธบาทก่อนนะทุกคน เราไหว้รอยพระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูวิว 360 องศาของเมืองสระบุรีกันทุกคนอ้าวเดินไปตรงต้นไม้ทำไมเนี่ย
สวยจัง
เอาตรงโล่งๆสิจ๊ะ
แม่ก็เดินดูรอบๆไง เดินเดินวนรอบพระพุทธบาทนะ
เดินขวาดิ ใช่ไหม
นี่ไง
อ่ะไป ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง วัดพระพุทธฉาย ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อตะกี้
ฝั่งพระพุทธฉาย อย่านะอย่านะ อย่านะ มีไม้นะ มีไม้นะ
โอ้ นี่ วิวสวยมากเลยทุกคนแดดดีด้วยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มีเจ้าลิงน้อยอยู่ตรงนี้ด้วย หนึ่งตัว ด้านล่างเป็นเหมือนอ่างน้ำนะ แต่ไม่รู้จะเดินไปยังไง ข้างบนนี้วิวดีมากๆเลยนะครับ
ทางนู้นก็จะเป็นถนนมิตรภาพ
ถึงแม้วันนี้เนี่ยแดดจะแรงไปนิดนึง เพียงแต่ว่าข้างบนลมก็แรงเช่นกันครับทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก็ดีกว่า
ตอนนี้เราได้มาสักการะพระพุทธฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็มาสักการะรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน และผมก็พาเพื่อนๆมาชมวิว 360 องศาของเมืองสระบุรีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เที่ยงแล้วทุกคน
โอ้โห ดีนะทุกคนที่เรามาในช่วงหน้าฝนเนี่ย
ผมหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
ข้างล่างเขียว
ไปดูซิว่า
ขจีหมดเลยอะ
มื้อกลางวันของเราในวันเนี้ย
นั่นรถไอติม
เราจะได้อะไรกินกันทุกคนไป
ที่เราจอดรถเมื่อกี้ ออกมาจากวัดพระพุทธฉายแป๊บหนึ่งเราก็มาหาข้าวกินเลยดีกว่าครับเพราะข้างหน้ารถติดแน่เลยอันนี้เป็นพวกร้านส้มตำน้ำตกนะทุกคนไปดูดิว่ามีอะไรกิน เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนคนเพียบเลย ร้านมีชื่อด้วยทุกคนร้านส้มตำลุงหนวด เดี๋ยวเราสั่งเมนูก่อนไม่รู้ว่าจะมี อะไรกินบ้างนะวันนี้ กับข้าวมาแล้ว
ตำไทย
นี่เป็นตำไทยธรรมดาไม่ใส่ปู
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดน่ากินมากเลย
คอหมูย่าง
อันนี้คอหมูย่างไม่ค่อยติดมันเท่าไหร่ส่วนนี้เป็นไก่ย่างดูหนังดิ โคตรน่ากินเลย มากับน้ำจิ้ม แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
กระติบอ้าวลุยทุกคน
กินก่อนนะ อืม
หลังจากที่เรากินอิ่มกันแล้วเนี่ยเราเข้าที่พักกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้เราพักที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่พักของเราชื่อว่าเซอร์เจมส์รีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับนะครับ เห็นซุ้มประตูใหญ่ๆแบบนี้นะครับตรงเข้าไปได้เลยนะเห็นไหมเขาเขียนว่าเซอร์เจมส์รีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับเข้าไปเดี๋ยวรปภ.เขาจะบอกทางเราเองครับ
ไปโรงแรมครับ
ขับตรงไปอย่างเดียวแล้วก็ตรงขึ้นเขาไปเลยนะครับ
ครับผม
ขับตรงมาเรื่อยๆตามที่พี่รปภ.เขาบอกนะครับขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยเปื่อยแป๊บเดียวก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดที่ด้านหน้าโรงแรมเพื่อขนของลงก่อนแล้วก็เอารถไปจอดที่ตรงลานจอดรถด้านล่างนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะจอดเทียบด้านข้างเนี่ยถ้ามีที่ให้จอดก็จอดได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ เรายังไม่รีวิวห้องของโรงแรมเซอร์เจมให้ดูนะครับเพราะโรงแรมเนี่ย
ของ
ผมขอนำเสนอเลยอย่างเจ๋งอะทุกคนอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
มีรถกอล์ฟนี่ หยุดก่อนไหม หยุดก่อนไหม
เห็นห้องพักแวบๆแล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างล่ะเจ๋งปะล่ะ เมื่อคืนผมก็นอนหลับสบายเชียวครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันอีกหนึ่งวันดีกว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามรับชมคลิปนี้ต่อได้เลยครับผม นี่ไงครับทุกคนฟาร์มโชคชัย ผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะเลยนะครับผมแวะครั้งล่าสุดเมื่อประมาณเกือบ10 ปีได้อะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอะเขายังไม่ให้เอารถเข้าแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เขาให้เอารถเข้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โซนแรกที่เราเข้ามาเลยเราเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะครับเป็นโซนน้องแกะ เราสามารถให้อาหารน้องแกะได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราแค่ขี่รถชมวิวเฉยๆนะครับเพราะตอนนี้ฝนค่อนข้างตก เราเลยไม่อยากไปตากฝนนะครับเดี๋ยวกลัวเป็นหวัดจะเที่ยวไม่สนุกเอาอ่ะไปดูบรรยากาศดีกว่าครับไปดูน้องแกะพร้อมๆกันเลยทุกคน
แกะน้อยมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว อันนี้คงไม่ใช่รั้วไฟฟ้าหรอกนะ
เฮ้ย
<laughs>
แบะแบะ นี่คือแกะนะไม่ใช่แพะใช่ไหม
ไม่ใช่แพะร้องแบะแบะแกะมาร้องกิ๊บกิ๊บกิ๊บ
ขับต่อมาเรื่อยๆก็จะเจอโซนรีดนมวัวนะครับเราหาที่จอดรถแล้วก็เดินตรงมาได้เลย ตรงนี้ถ้าใครอยากรีดนมวัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปให้อาหารน้อง แกะน้องหมูน้องไก่ด้านในได้นะครับ ถ้ามีเด็กๆมาเนี่ยเด็กๆชอบมากเลยนะครับกิจกรรมโคตรเยอะเลยที่ฟาร์มโชคชัยเนี่ย ดูสิน้องคนนี้บีบนมออกปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยครับ หลังจากที่เราเที่ยวด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาจอดรถที่ด้านหน้าได้เลยตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์นะครับไม่เสียค่าเข้านะครับเพราะเราจ่ายไปแล้วตั้งแต่เราเข้ามารอบแรกนะครับอันนี้รวมอยู่ในตั๋วด้วยนะครับ มี2ชั้นด้วยกัน ชั้น 4 จะเป็นโซนคาวบอยนะครับและชั้น 3 จะเป็นโซนป่าดงพญาไฟนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆมาอย่าลืมแวะเข้าไปชมนะครับหลบอากาศร้อนๆข้างนอกขึ้นไปที่ชั้น 3 ชั้น 4 เย็นเจี๊ยบเชียวครับ หลังจากที่เราเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลากินแล้วกินอีกแล้วทุกคนที่นี่ก็คือโชคชัยสเต็กเฮาส์ทุกคนใครมาฟาร์มโชคชัยเนี่ยแล้วเป็นสายเนื้อเนี่ยผมบอกได้เลยนะห้ามพลาดที่นี่เลยแต่ผมไม่กินเนื้อละสิไม่เป็นไรครับที่นี่มีทั้งหมูทั้งปลามีไส้กรอกด้วยผมบอกไว้ก่อนนะไส้กรอกที่นี่โคตรอร่อยเลยทุกคน อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงครับผม มีสเต็กหมู มีไส้กรอกที่ผมบอกโคตรอร่อยนะ มีมันบดอบชีส มีสลัดแล้วก็เป็นขนมปังครับ อาหารใช้ได้ ราคาก็ใช้เล่นเลยนะทุกคน หลังจากที่เรากินเสร็จเนี่ยเราจะเข้าที่พักนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มวกเหล็ก เราจะต้องเดินทางไปที่เขาเยเที่ยง ระยะทางก็เกือบๆ80 กิโล ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าที่พักของเราวันนี้จะเจ๋งแค่ไหน จะเจ๋งเท่าที่พักเมื่อคืนได้ไหม แต่ผมบอกได้เลยนะ ที่นี่ก็สวยไม่แพ้กัน ไปดูกันเลย แม่แป๊บเดียวมาไวเหมือนโกหกนะครับ แต่ขี่รถจริงๆอ่ะไม่ได้เร็วแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้เราถึงที่พักของเราแล้ว ที่พักของเราก็คือ มาดูดาวรีสอร์ทเขายายเที่ยงนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิม เราจะไปรีวิวที่พักที่นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะได้ดูให้อย่างจุใจเลย เดี๋ยวเรามาพรีวิวให้ดูก่อนละกัน ว่าที่พักที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดินมาแป๊บหนึ่งก็ถึงห้องพักแล้วนะครับ นี่เลยบ้านภูผา ไปดูวิวซึ่งผมอยากจะนำเสนอมาก นี่ไงทุกคน โอ้โห เห็นวิวแบบเนี้ย แม้ไม่ใช่วูล์ฟเวอรีนที่มี healing factor มันก็ฮิวใจเราได้มากเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่าการมาเที่ยวเนี่ยคือการชาร์จแบต แต่สำหรับผมไม่ใช่เลย การทำงานต่างหากล่ะครับ คือการชาร์จแบต การมาเที่ยวคือการได้ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดของเราออกมากับการเที่ยวของเรา การกิน การได้เสพกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ คือที่สุดแล้ว เราเก็บเกี่ยวทั้งหมดไป แล้วกลับไปทำงานเพื่อชาร์จแบตและชาร์จเงินต่อ เพื่อเอาเงินและพลังมาเที่ยวแบบนี้ทุกคน สำหรับทริปเที่ยวภูเขาหน้าฝนก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยคอยติดตามทริปย่อยคลิปย่อยๆของทริปนี้นะครับ ก็คือมีรีวิวที่พักอยู่ 2 ที่นะเซอร์เจมส์รีสอร์ทกับมาดูดาวเขายายเที่ยงนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะ มีกิมมิกเยอะแยะเลย แต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันแต่สวยไม่แพ้กันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ ใครใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปถัดไปเลยทุกคน ลุย